วันนี้พี่สาวเจ๊หมูนางมีเมนูเด็ดมาทำให้ทานอยู่แล้วค่ะทุกคน กับเมนูลาบสามชั้น ลาบรสแซ่บสามชั้นนุ่มๆ ที่ใครๆหลายคนต้องติดใจแน่นอนค่ะ ทำทานเองก็ใส่เยอะแบบจุใจทั้งเครื่องทั้งหมูไปรอ รอไม่ไหวแล้วค่ะ ไปดูนางทำที่ครัวกันเลย เริ่มจากนำมะนาวมาผ่าแบ่งซีก ผ่าไปเลยนะคะ เว้นตรงกลางไว้ เวลานำมะนาวมาทำอาหารเราจะได้ทั้งความเปรี้ยว ความแซ่บ ความซีด แล้วก็ความหอมเลยนะ ผ่าครบแล้วก็นำไปพักไว้ก่อน ต่อมานำหอมแขกที่เราได้ล้างทำความสะอาดแล้วก็ปอกเปลือกดีแล้ว มาผ่าแบ่งครึ่ง และก็ซอยเป็นชิ้นๆให้มีขนาดพอดี ให้เท่าๆกันนะคะ เรียบร้อยแล้วก็นำไปพักไว้ก่อน ต่อมาค่ะนำพริกสดมาซอย ใครชอบทานเผ็ดก็จัดไปเยอะๆตามใจรสชาติที่เราชอบได้เลยนะ ซอยเป็นชิ้นเล็กๆเลยนะคะทุกคน เสร็จแล้วก็นำไปพักไว้ก่อน จากนั้นนำต้นหอมผักชีมาซอย ทานสดๆเจ๊หมูบอกเลยค่ะว่ากลิ่นหอมชัดเจนมาก ซอยเป็นชิ้นเล็กๆได้เลยนะ เรียบร้อยแล้วก็นำไปพักไว้ค่ะ จากนั้นนำหมูสามชั้นมาหั่นแบ่งเป็นชิ้นพอดีพอดี พี่สาวเจ๊หมูนางเลือกใช้แบบที่สไลด์มาแล้วนะคะ ใครจะใช้แบบอื่นก็ได้หรอก จัดตามใจเราได้เลยค่ะทุกคน เรียบร้อยแล้วเราก็นำไปพักไว้ก่อน พร้อมแล้วไปลงมือทำกันเลยค่ะทุกคน ตั้งกระทะเทน้ำเปล่าลงไปเล็กน้อย จากนั้นตามด้วยสามชั้นที่เราได้หั่นเตรียมไว้ลงไป ต้มไปเรื่อยๆเลยค่ะ ให้หมูสุกทั่วกันดี ต้มไปจนน้ำแห้งแบบนี้เลยนะ แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำตาลทราย ผงปรุงรส น้ำปลา ข้าวคั่ว พริกป่น ชอบเผ็ดประมาณไหนกะตามชอบเลยค่ะ แล้วคนให้เครื่องปรุงละลาย เข้ากันกับหมูในกระทะ ให้เครื่องปรุงกระจายไปทั่วกระทะแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นตามด้วยผักที่เราหั่นไว้ใส่ลงไป บีบมะนาวปิดท้ายเพิ่มความเปรี้ยวซี้ดลงไปค่ะ แล้วคนคลุกเคล้าส่วนผสมทุกอย่างในกระทะให้เข้ากัน เมื่อคลุกเคล้าจนทุกอย่างเข้ากันดีแล้วเนี่ยก็ยกกระทะไปตักใส่จานเตรียมเสิร์ฟได้เลยค่ะ ตักหมดกระทะจะได้พูนๆจานแบบนี้เลยนะ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะกับเมนูลาบสามชั้น ลาบถึงเครื่องหอมข้าวคั่วสามชั้นชิ้นพอดีคำ นุ่มมากเลยค่ะบอกเลย จดสูตรไปทำตามกันดูนะคะทุกคน ใครสนใจสินค้าเจ๊หมูทางจับยวน ผัดไทยและขนมจีนหมูหิว ทัก inbox เพจหรือ add ไลน์ ไอ ดี แอดหมูหิวมาได้เลย เจ๊หมูรับสมัครตัวแทนด้วยนะจ๊ะ